ผมว่าเรื่องยุทธศาสตร์ตรงนี้เนี่ยทางด้านของคอปได้ตั้งไว้ค่อนข้างชัดเราก็ได้เซตไว้ในประเด็น อันดับถัดมาที่ได้มีข้อเสนอแนะ ในเชิงเยียวยาอย่างชัดเจนนะครับว่า ฉบับที่แรกเราก็ได้ชี้แจงให้เห็นว่ากระบวนการเยียวยาเนี่ยนะครับยังไม่ครอบคลุม ควรที่จะต้องมีฝ่ายที่ดำเนินการเยียวยาอย่างครอบคลุมและเป็นระบบอันนี้คือข้อเสนอในรายงานฉบับแรก ก็ต้องกราบเรียนนะครับว่ายังไม่ได้รับการตอบสนองไม่มีการจัดระบบตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสนอเบื้องต้นนะครับข้อเสนอรายงานฉบับที่สองนะครับถ้าทุกท่านอยู่ในมือนะครับจะเห็นอยู่ในข้อ ห้าจุดสี่ นี่นะครับผมเรียนครับว่ามีคำตอบอยู่ในนั้นเนี่ยสามประเด็นครับหลายท่านที่ถามนะครับ อย่างเช่นว่าถามว่ามีตรรกะหลักการอย่างไรบ้างผมตอบครับว่าข้อที่หนึ่งครับใน ห้าจุดสี่ นี้มีเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่า กระบวนการเยียวยาเนี่ยเป็นกระบวนการที่จะช่วยให้เหลือนะครับความรู้สึกในการที่จะเกิดการให้อภัยนะครับและเกิดการที่จะนำไปสู่การปรองดองได้ระดับหนึ่งแน่ๆอันนี้คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือได้มีเขียนไว้ในนั้นชัดเจนนะครับว่าผู้ที่ได้รับการเยียวยาเนี่ยต้องเป็นการเสียหายนะครับอย่างชัดเจนในนั้นแล้วมีการที่จะต้องให้การเยียวยาอย่าง เฉพาะแต่ละรายตามความเสียหายเกิดขึ้นจริงอันนี้จะมีเขียนไว้ในประโยคนั้นเลยนะครับคราวนี้มีท่านหนึ่งที่ถามถึงว่าเอ๊ะเก้าสิบเอ็ดศพนี่นะครับให้เหมือนกันหมดนี่นะครับจะก่อให้เกิดความไม่ยุติธรรมเนี่ยซึ่งในนั้นได้เขียนไว้ต้องมีการ identify ว่าใครถูกกระทบเสียหายอย่างไรบ้าง ข้อที่สามครับ ที่ชัดที่สุดเลยนะครับว่า จะต้องมีการเยียวยานะครับอย่างครบกระบวนการ โดยเฉพาะประเด็นสุดท้ายขออนุญาตจริงๆครับว่า เป็นข้อที่สังคมตั้งข้อสังเกตสูงมากเลย ผู้ที่กระทำความผิด ควรได้รับการเยียวยา ตามอัตราเหล่านี้หรือไม่เนี่ยครับผมผมเรียนครับว่าตรงนี้คือสิ่งที่ปคปต้องออกมาพูดให้ชัดแต่ในแง่ของคอปนะครับเรียนชัดๆเลยนะครับว่าได้มีการคุยกันแล้วนะครับว่าตรงนี้อยู่ในกระบวนการที่เราทบทวนมานะครับว่า ไม่ได้อยู่ในส่วนที่ได้รับการเยียวยาในเชิงของถัดมาจากเบื้องต้นที่กล่าวตอนต้นนะครับตรงเบื้องต้นที่บอก ห้าแสน บาทเป็นการช่วยเหลือในเชิงของกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่กำลังพูดถึงก็คือเยียวยาในเฟสสองเฟสสามนะครับในเมื่อปรากฏความผิดเกิดขึ้นนี่นะครับจะไม่อยู่ในสิ่งที่ควรจะรับการเยียวยาก็ในเมื่อมีฐานจากการกระทำความผิดถ้ามีการที่จะ คดีถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องไปตามกระบวนการนั้น หลายท่านถามว่าทำไมคอปไม่ ออกหลักการที่เป็นลักษณะเฉพาะละเอียดออกมาในสังคมเพื่อให้เกิดความชัดเจนของการเยียวยา ผมผมเรียนอย่างนี้ได้ไหมครับก็คงต้องหารือที่ประชุมนะครับว่าได้มีการคิดคำนึงกันในกลุ่มคณะทำงานนะครับ คอปถ้าประกาศหลักการนี่นะครับออกมาว่าจะเยียวยาใคร ด้วยอัตราเท่าไหร่ ด้วยเหตุผลอย่างไรนี่นะครับผมกราบเรียนครับว่า ก็จะก่อให้เกิดประเด็นปัญหาขึ้นว่าคอปไม่ได้มีอำนาจในการเยียวยา ไม่มีงบประมาณในการดำเนินการอย่างชัดเจนนี่นะครับแต่ประกาศหลักการอย่างนั้นออกมานี่นะครับมันก็จะไม่ตรง mission อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่สองครับถ้าเกิดประกาศอย่างนั้นออกมานะครับผมต้องกราบเรียนครับว่า จิตวิทยาของสังคมนี่นะครับมันจะต้องมีทั้งสองฝ่ายก็ต้องเกิดการวิพากษ์วิจารณ์คอปอย่างมากเลยผมกราบเรียนนะครับว่าเยียวยาเป็นส่วน support งานคอปในเชิงยุทธศาสตร์สำคัญแต่ถ้าประกาศอย่างนั้นออกมาเนี่ยเรื่องกระบวนการเยียวยาเนี่ยจะตกมาอยู่ที่คอปแล้วนะครับเกิดการวิพากษ์วิจารณ์นี่นะครับอย่างมากมายนี่นะครับก็จะทำให้การดำเนินงานของคอปในเรื่องอื่นนี่นะครับเกิดความลำบากพอสมควร
เพราะฉะนั้นการรีบเร่งเร่งรุดไปตีความมติคอปไปสู่ภาคปฏิบัติอย่าง อย่างที่ขาดหลักการ รอบคอบทางวิชาการ การเยียวยาอย่างที่กลายเป็นถูก มองว่าเป็นการมุ่งเฉพาะพวกพ้องเนี่ย อาจจะมีเจตนาหรือไม่มีเจตนาหรืออาจจะรีบร้อนเกินเหตุก็แล้วแต่เนี่ยนะครับกลับกลายเป็น สิ่งที่ช่วยให้ สร้างความระแวงสงสัยว่า นี่กำลังจะมีการใช้องค์กรหรือ มติที่สำคัญของคอปนั้นไปสู่ การเมืองบางลักษณะเกินไปหรือไม่ ผมคิดว่าอันนี้ไม่น่า โดยส่วนตัวผมไม่คิดว่ามีเจตนาไม่ดีอะไรที่เกี่ยวข้องในสถานการณ์เช่นนี้แต่ว่าความรีบเร่งเกินเหตุบางเรื่องเนี่ย โดยปราศจากหลักการทางวิชาการเช่นที่คุณหมอก็ปรารภว่าเออมันอาจจะมีเฟสต่างๆนะครับหมอจะปรารภเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยากเกินไปที่จะ และก็ไม่เสียเวลาเกินไปที่จะให้ความสนใจกว่าในการ จากมติคอปที่เสนอกับรัฐบาลไปสู่ภาคปฏิบัติของปคป ซึ่งนี้ผมคิดว่า แทนที่จะไปมองกลายเป็นว่าสิ่งที่คอปเสนอไปกลายเป็นเรื่องเครื่องมือทางการเมืองเฉพาะฝักฝ่ายแท้ที่จริงเนี่ย วัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อจะฟื้นฟูความมั่นใจว่าสังคมไทยเรานี้สามารถจัดการปัญหาความขัดแย้งร่วมกันได้
ประเด็นของการเยียวยานั้นทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันนะครับว่าควรจะเกิดขึ้นซึ่งก็เป็นไปตามข้อเสนอของคอปที่ได้มีออกมาก่อนหน้านี้แล้วเพียงแต่วิธีการปฏิบัติโดยฝ่ายที่เกี่ยวข้องยังคงต้องอาศัยการอธิบายและความชัดเจนมากกว่านี้นะครับไม่เช่นนั้นก็อาจจะนำไปสู่ประเด็นของความขัดแย้งใหม่ในสังคมได้นอกเหนือจากมาตรการการเยียวยาแล้วนะครับยังคงมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายที่อาจจะเป็นประเด็นขัดขวางกระบวนการการสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นได้อะไรบ้างที่ผู้เสวนามองว่าจะเปรียบเสมือนเชื้อฟืนที่โหมกระพือให้กองไฟของความขัดแย้งนั้นยังคงลุกโชนต่อไปเราไปติดตามพร้อมๆกันครับ
สิ่งที่ผมอยากให้ใช้เวลาตรงนี้ส่วนที่เหลือด้วยเนี่ยก็คืออยากให้แนะนำคอปว่านอกจากสิ่งที่เป็นความชัดเจนในโจทย์เดิมแล้วเนี่ยมันจะมีพลวัตของเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นมากจนกระทั่งไม่แน่ใจว่า แม้เราจะทำแบบเดิมนะครับแล้วก็ทำได้สำเร็จในระดับหนึ่งมันยังจะแก้ปัญหาได้ไหมเพราะว่าพลวัตของความขัดแย้งเนี่ยมันไปสู่ประเด็นใหม่ๆมากมายเลยนะครับมันตรงนี้ถ้ามีช่วงเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับแนะนำนะครับด้วยนะครับว่าสังคมไทยก็ดีนะครับเพราะว่าคอปไม่เคยมองว่าตัวเองเป็นหน่วยเดียวที่ต้องมาผูกขาดในเรื่องการนำไปสู่ความปรองดองนะครับสังคมไทยควรจะต้องทำอย่างไรในเรื่องนี้แล้วก็คอป ควรจะต้องทำอะไรในมิติของความเปลี่ยนแปลงตรงนี้หรือเราเราเราไม่ควรจะขยายไปสู่ตรงนั้นหรืออย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นโจทย์ยากแล้วก็นำมาสู่ความชอบธรรมอยู่เหมือนกันอย่างที่ท่านอาจารย์สุริชัยได้ตั้งว่าเราควรจะต้องขยายโจทย์ของเราไปสู่ตรงนั้นไหมมันจะยากเกินไปไหมของการทำตรงนั้นหรือเราควรจะตั้งสโคปของเรื่องแค่ทำความจริงให้ปรากฏแล้วก็นำเสนอรายงานนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นเรื่องที่กระบวนการอื่นๆในสังคมไทยต้องทำกันต่อไป ตรงนี้จะเป็นส่วนสำคัญมากของเรื่องช่วงเวลาที่เหลือของเราหรือว่าอย่างที่มีบางท่านเสนอว่าควรจะต้องต่ออายุบางส่วนออกไปหรือไม่อย่างไรนี่ก็เป็นเรื่องที่เรากำลังประเมินอยู่ว่ามีความจำเป็นที่เราจะต้องอยู่ตรงนี้ไหมนะครับซึ่งท่านประธานเองก็คง เหนื่อยพอสมควรที่จะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าก็อาจจะต้องมีการที่เราประเมินว่าโจทย์มันเหมือนเดิมไหมนะครับแล้วก็เราจะเดินต่ออย่างไรที่จะเป็นประโยชน์สูงสุดแล้วก็คนอื่น จะมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรในเรื่องนี้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่อยากจะฝากช่วยคิดในช่วงเวลาที่เหลือด้วยนะครับ
ปัญหาทางแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย ไม่ไม่น่ามีปัญหา แต่มันมีปัญหาอยู่ที่ว่าเมื่อแก้รัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยต้องยุบสภานักการเมืองบางคนเนี่ยไม่ชอบเลือกตั้งครับ ถึงแม้เขาอยากจะเป็นนักการเมืองแต่ไม่ชอบเลือกตั้ง นักไม่ใช่นักการเมืองอย่างเดียวแม้แต่วุฒิสภา ก็กลัวจะเสียสถานะก็คือมาจากกลัวจะไม่มีการสรรหาจะใช้เลือกตั้งอย่างเดียวเพราะฉะนั้น กลุ่มที่กลัวจะเสียสถานะก็ออกมาเป็นผู้ต่อต้าน ทั้งหมด สื่อถือว่าเป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยทำให้เกิดความปลองดอง นะแต่ไม่ใช่สื่อไทยแน่นอน แล้วก็ ผมจำได้ว่าคอปเขียนเรื่องนี้ไว้ในข้อสุดท้ายของคอปด้วย นะครับว่าเรื่องสื่อเนี่ยสำคัญมากเพราะฉะนั้นแล้วก็ในสมัยท่านนายกอภิสิทธิ์ก็ให้มีการปฏิรูปสื่ออยู่ในข้อที่สามในการปลองดองแต่มาถึงวันนี้ก็ยังไม่มีการทำเรื่องนี้ออกมาอย่างชัดเจน
ตอนนี้ที่มันจะวิกฤตก็คือว่า ถ้าเผื่อเมื่อไหร่มีการนิรโทษกรรมออกมา ซึ่งเราก็ได้ติดตามข่าวนี้มาโดยตลอดว่าคณะกรรมการ วิสามัญจะทำเรื่องนี้หรือเปล่าที่เราก็สงสัยพลเอกสนธิเหมือนกันที่ตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเกิดเป็นจริงอย่างนั้นออกมาปุ๊บตรงนี้เราคือ ระเบิดแน่นอนเพราะว่าการ นิรโทษกรรมปุ๊บจะต้องเข้าใจว่ามันไปครอบคลุมคนตั้งแต่ปีสี่เก้าต้นมาเพราะฉะนั้นทุกคนก็คืออยู่รอดปลอดภัยหมดได้รับการเยียวยาทั้งหมด แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับสังคมไทยในตอนนั้นเป็นลูกระเบิดลูกใหญ่มากเลยอันนี้ผมกำลังติดตามอยู่แล้วก็คณะกรรมการวิสามัญนี้ก็จะจบการทำงานตรงนี้เดือนเมษายนก็อีกสองเดือนนี้แหละนะครับก็จะได้เห็นผลออกมาว่าจะออกมาเป็นรูปไหนอันนี้ก็ฝากต้องต้องเตรียมการตรงนี้ไว้คิด